ผมนายณัฐวุฒิ ไหมคง รหัสนักศึกษา หกสี่สองศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ เลขที่ในชั้นเรียนเลขที่ แปด ครับ อยู่กลุ่มเรียน 03 นะครับผม แล้วก็ครั้งนี้ได้ชุด B14 ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดูกันเลยนะครับ ให้นักศึกษาหาผลเฉลยของ integrate เก้า t sec กำลังสอง สอง t dt นะครับผม โดยแสดงวิธีการหาคำตอบด้วยนะครับ ผมได้แบ่งออกเป็น สอง กรณีครับ กรณีที่ หนึ่ง ผมได้ใช้เป็น integrate เก้า t sec กำลังสอง สอง t dt นะครับผมก็คือผม integrate โดยที่ให้ค่าตัวแปรค่า เก้า ที่เป็นค่าคงที่ครับ ติดเข้าไปด้วย แล้วก็ไปที่สองก็คือผมดึง เก้า ออกมาก่อนครับ กลายเป็น เก้า integrate t sec กำลังสอง สอง t dt ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับจะเป็นดังนี้เลยครับวิธีคิดอ่าเรามาดูกันไปทีละส่วนย่อยนะครับ โดยนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับผมใช้เป็นสูตร by part นะครับ ก็คือ integrate u dv เท่ากับ uv ลบ integrate v du ครับ แล้วก็เราก็ต้องมากำหนดตัวแปรก่อนครับว่าเราจะให้ตัวแปรเป็นยังไงครับ โดยที่จากโจทย์นะครับกำหนดให้ u เท่ากับ เก้า t ครับ แล้วก็ให้ du by dt เท่ากับ d เก้า t by dt ครับ ซึ่งคำตอบสุดที่ได้ออกมาเป็นที่ du เท่ากับ เก้า dt ครับ ต่อมานะครับผมเราต้องกำหนดตัวแปร v ครับ โดยที่เรารู้ว่า dv เท่ากับ sec กำลังสอง สอง t dt ครับ ผมก็ใส่ไปเลยครับ v เท่ากับ integrate sec กำลังสอง สอง t dt ครับ เราจะได้ออกมาเป็นว่า v เท่ากับ tan สอง t ส่วน สอง ครับ หลังจากที่เรากำหนดตัวแปรได้เสร็จนะครับ เราก็มาแทนค่าลงไปในสูตรครับ โดยจากสูตรนะครับบอกว่า uv เรารู้อยู่แล้วครับว่า u เท่ากับ เก้า t แล้วก็นำไปแทนค่าครับ แล้วก็ v เราก็รู้ว่า v เท่ากับ tan สอง t ส่วน สอง แล้วก็นำไปแทนค่าครับ แล้วเราก็ลบด้วย integrate v เหมือนเดิมครับ tan สอง t ส่วน สอง ครับ แล้วก็คูณด้วย du ซึ่งก็คือ เก้า dt ครับ แล้วก็เราก็หามาเลยครับ เท่ากับก้อนหน้าอย่างเหมือนเดิมนะครับ ลบ เราดึงค่าคงที่ครับก็คือ เก้า และส่วน สอง ตรงนี้ออกมาเป็น เก้า ส่วน สอง คูณด้วย integrate tan สอง t dt ครับ หลังจากนั้นเรานำก้อนนี้ไปหาคำตอบต่อครับ โดยก้อนนี้นะครับเราก็กำหนดใหม่นะครับเป็นให้ u เท่ากับ สอง t ครับ ตรงนี้เลย แล้วก็เราก็หาว่า du by dt เท่ากับ d สอง t by dt จนสุดท้ายเราได้ออกมาเป็นว่า dt เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง du ครับ เราก็จับมันมาแทนค่า วิธีนี้ครับจะเป็นวิธีการแทนค่าตัวแปรครับ ก็คือจะเป็นเหมือนในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคยอธิบายไป ซึ่งจากการแทนค่าตัวแปรผมจะได้ว่า integrate tan สอง t dt เท่ากับ integrate tan u หนึ่งส่วนสอง du ครับ ก็คือนี่มาตามนี้เลยให้ u นะครับ เป็นตรงนี้ครับผม แล้วก็ให้ dt นะครับ ให้ dt ก็คือตรงนี้ dt เคยเป็นตรงนี้มาก่อน แล้วก็ให้มาเป็นตรงนี้แทน อ่าแล้วก็หาค่า เราดึงหนึ่งส่วนสองออกมาข้างนอกก่อนครับ จะได้เป็นค่าคงที่ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณด้วย integrate tan u du หลังจากนั้นเราก็ integrate ด้านในครับผมได้ออกมาเป็นว่าหนึ่งส่วนสองคูณด้วย ln คูณด้วยค่าสมบูรณ์ของ sec สอง t และก็ทั้งหมดนะครับ หลังจาก integrate อย่าลืมอย่าลืมดอกจันตัวใหญ่ๆเลยครับ อย่าลืมบวก c ค่าคงตัวค่าคงที่ไปด้วยนะครับ แล้วเราก็จัดรูปใหม่ให้มันน่ารักกุกกิกกุกกิกก็ได้ว่า อ่า ln ln คูณด้วยค่าสมบูรณ์ sec สอง t ทั้งหมดส่วน สอง และบวกด้วย c ครับผม หลังจากนั้นเรานำก้อนนี้นะครับที่เราหาได้กลับไปแทนในโจทย์ตอนแรกที่เราหาครับ เป็นตรงนี้เลยที่เรานำออกไปหาแล้วก็ด้านหน้ายังเหมือนเดิมครับเราก็แทนก้อนหลังมาตามที่เราหาเลย ซึ่ง เก้าส่วนสอง ของเราอยู่ตั้งแต่แรกเราดึงออกมาตั้งแต่แรกเราก็นำมาเป็น ln ค่าสมบูรณ์ของ sec สอง t ทั้งหมดส่วน สอง บวกด้วย c ครับเราก็บรรทัดต่อไปเราก็จัดรูปแล้วก็นำเศษสองตรงนี้คูณกันมามาคูณกันก็จะได้เป็น สี่ ครับผมกลายเป็น เก้าส่วนสี่ จัดรูปใหม่อีกครั้งหนึงครับเพื่อให้แบบตัวส่วนกับตัวเศษอยู่ในรูปเดียวกันในพจน์เดียวกันก็จะเป็นคำตอบสุทธิอยู่ที่ เก้า t คูณแทน สอง t ส่วน สอง ลบด้วย เก้า ln ค่าสมบูรณ์ sec สอง t ทั้งหมดส่วน สี่ แล้วก็อย่าลืมบวกด้วย c ครับก็จะเป็นดังนี้เลยครับ นี่คือวิธีที่ หนึ่ง ต่อมาเรามาดูวิธีที่ สอง ครับ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือเราติดค่าคงที่ก็คือเลข เก้า ไปด้วย แต่วิธีที่ สอง เราจะดึงเลข เก้า ออกมาครับ ตามนี้เลย เราจะดึงเลข เก้า ออกมาด้านหน้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ผมก็จัดการเลยครับดึงเลข เก้า ออกมาจากเครื่องหมาย integrate นะครับ ก็จะได้เป็น เก้า คูณด้วย integrate t sec กำลังสอง สอง t dt ครับ ทีนี้เราก็กำหนดนะครับว่าให้ u เนี่ยเท่ากับ สอง t ตรงนี้เลยให้ u เท่ากับ สอง t ซึ่งเราก็จะรู้มาว่าการที่ u เท่ากับ สอง t เราก็จะได้เป็น t เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง u ครับ แล้วก็ diff ค่า u ปกติจนเราได้มาว่า dt เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง du ครับ แล้วเราก็นำไปแทนค่านะครับ ซึ่งจากการ จัดรูปแล้วก็ diff เลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น integrate หนึ่งส่วนสอง u sec กำลังสอง u หนึ่งส่วนสอง du ซึ่งตรงนี้มันเคยเป็นอะไรครับ เป็น t มาก่อน แล้ว t ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง u ที่เราหาก่อนหน้านี้ครับ ตรงนี้เลย อ่า เพื่อไม่ให้งงนะ เราก็ได้มาแล้ว แล้วก็ sec กำลังสอง u ตรงนี้เราให้ u เป็น สอง t ครับผม แล้วก็ หนึ่งส่วนสอง du เราก็หาได้มาจากตรงนี้ นี่หนึ่งส่วนสอง du นี่เราให้ dt เป็น หนึ่งส่วนสอง du ถูกไหมครับ ต่อมาเราก็มาหาครับ เราใช้สูตรเป็น by part ครับ แต่รอบนี้ผมใช้เป็น integrate a d b เท่ากับ ab ลบ integrate b da ครับ เราก็เปลี่ยน u กับ v เพื่อไม่ซ้ำกับตัวแปรก่อนหน้านี้ ก็กำหนดให้ a เท่ากับ u แล้วก็ diff integrate a by du แล้วก็ diff ปกติเลยจนได้มาว่า da เท่ากับ du ครับ แล้วเราก็มาหา b คล้ายๆกับการหา v ก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็น db เท่ากับ sec กำลังสอง u du แล้วก็ได้เป็น b เท่ากับ integrate sec กำลังสอง u du แล้วได้สุดท้ายมาเป็น b เท่ากับ tan u ครับ เรานำตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่เราจะไปใช้ต่อ แล้วมันก็จะเป็นดังนี้ครับ เราจะได้มาว่า หนึ่งส่วนสี่ก็คือนี่หนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งส่วนสองแล้วเราก็ดึงออกมาข้างนอกครับกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ก็จะเหลือด้านใน ซึ่งด้านในตรงนี้ก็จะใช้ข้อมูลในตารางนะครับ มาใส่ก็จะได้เป็น u คูณด้วย tan u ตรงนี้จะกลายเป็น a b ครับ ตามที่เราหาเลยว่า a เท่ากับ u มาตรงนี้เลย และ tan u ก็คือ b ตรงนี้ ลบด้วย integrate ของ a นี่เลยครับ แล้วก็ da อ่ะตรงนี้เป็น integrate ของ b นะครับ ขอโทษที แล้วก็ตรงนี้เป็น u ครับ แล้วเราก็แทนค่าปกติเลยครับ หลังจากนั้นเราก็เป็นบรรทัดนี้เลย เราก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสี่ u แทน u ลบด้วย ln ค่าสมบูรณ์ sec u อย่าลืมนะครับ หลังจากเครื่องหมาย integrate หายไปเราต้องบวกค่าคงที่ c ด้วย เราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสี่คูณ สอง t แทน สอง t ลบ ln ค่าสมบูรณ์ของ sec สอง t แล้วทั้งหมดบวกด้วย c นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่กลับมาในโจทย์ตรงนี้ครับ นี่ที่เราหาเมื่อกี้ แล้วก็นำเก้าที่เราดึงตั้งแต่แรกเห็นไหมครับ ผมดึงเก้าไปตั้งแต่แรกเข้ามาคูณกลายเป็น เก้า t คูณแทน สอง t ทั้งหมดส่วน สอง ลบด้วย เก้า ln ค่าสมบูรณ์ sec สอง t ส่วน สี่ แล้วก็บวกด้วย c ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด สอง วิธีให้เลือกทำนะครับ โดยทั้ง สอง วิธีก็จะมีคำตอบที่เท่ากันครับผม